สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมากับลำโพงขนาดพกพานะครับ ซึ่งตัวนี้ชื่อว่า tronsmart t7 lite ดูจากขนาดนะครับที่ผมถืออยู่ตอนนี้เนี่ยขนาดมันเป็นขนาดพกพาจริงๆ ซึ่งขนาดมันค่อนข้างเล็กเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่จะใช้งานวันนี้กำลังหาลำโพงที่เป็นรูปแบบบลูทูธเชื่อมต่อแบบไร้สายอยู่ราคาแค่หลักพันต้นๆ วันนี้ทุกคนพลาดไม่ได้นะครับ ก่อนหน้านี้ทาง tronsmart เขาจะออกตัวลำโพงมาก่อนหน้านี้แล้ว 1 ตัว ซึ่งตัวนั้นเป็น T7 ปกติซึ่งเป็นรุ่นใหญ่นะครับจะมีฟังก์ชันที่หลากหลายกว่าตัวนี้ แต่ตัวนี้จะเป็นตัวที่ประหยัดลงมาอีกนะครับ และขนาดเล็กมากๆ มีฟังก์ชันการใช้งานแบบไหนอะไรยังไงวันนี้ผมจะเจาะรายละเอียดให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ เรามาเริ่มตั้งแต่จุดเด่นและรายละเอียดกันก่อนเลยนะครับสำหรับ tronsmart t7 lite ตัวนี้ ตัวลำโพงสามารถเชื่อมต่อระบบ Stereo Mode ได้ด้วยเดี๋ยวผมจะไปเจาะรายละเอียดในส่วนนี้ให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ ไฟ LED ของตัวลำโพงมีมาให้ด้วย ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยคือเขาสามารถปรับแต่งเสียงและไฟผ่านทาง tronsmart App ได้ด้วยนะครับ สีที่วางขายในท้องตลาดจะมีทั้งหมด 4 สีด้วยกันนะครับ นั่นก็คือสีดำ สีชมพู สีน้ำเงิน แล้วก็สีฟ้า ส่วนการรับประกันตัวนี้ tronsmart เขารับประกัน 1 ปีเต็มๆนะฮะ และนี่คือส่วนของสเปคการใช้งานของเขาทั้งหมดนะครับ ใครอยากดูสเปคแบบละเอียดการขับเสียงของเขาเป็นยังไง ตัวนี้ขับเสียงได้ที่ 24 วัตต์ และรายละเอียดอื่นๆเนี่ยมีบอกหมดเลย สามารถอ่านรายละเอียดในส่วนของสเปคตรงนี้ได้นะครับ สิ่งที่เขามีมาให้มีอะไรบ้าง ตัวนี้จะมีตัวลำโพงมาให้เลย tronsmart t7 lite สายชาร์จ USB-C และสุดท้ายคือคู่มือการใช้งานและใบประกัน ดีไซน์การออกแบบของลำโพงตัวนี้นะครับ รูปร่างของตัวลำโพงเนี่ยเป็นขนาดพกพานะครับ ขนาดเล็กมากๆ ใช้งานได้สบายๆ พกไปไหนสะดวกสุดๆ มีลูกเล่นรูปแบบไฟ LED มาให้ในส่วนของข้างๆตัวลำโพงทั้งสองข้างซึ่งดูดีมากๆ แถมตัวโลโก้เนี่ยมีมาให้ด้วยในส่วนของด้านหน้าเป็นเอกลักษณ์ของทางแบรนด์เลยนะครับ ตัวลำโพงมีมาให้ในส่วนของด้านหน้า tweeter 2ตัวนะครับ แล้วก็วูฟเฟอร์ 2 ตัวในส่วนของด้านข้าง ขับเสียงด้านหน้าเป็นหลักไม่ใช่ลำโพงแบบรอบทิศทางอันนี้ผมย้ำกับทุกคนไว้นะฮะ ปุ่มและพอร์ตการใช้งานของเขามีอะไรยังไงบ้าง ตัวนี้จะมีมาให้ทั้งหมด 6 ปุ่มด้วยกัน ส่วนแรกคือปุ่มเปิดปิดนะฮะ ถัดมาคือปุ่มบลูทูธ ปุ่มเพิ่มเสียง ปุ่ม play ปุ่มลดเสียง และสุดท้ายคือปุ่มของ Sound Pulse นะครับที่กดเพื่อปรับแต่งเสียงโดย tronsmart โดยเฉพาะเลยเป็นโหมดการปรับแต่งเสียงของเขาเองนะฮะ รูปแบบพอร์ตของเขาที่มีมาให้จะเป็นพอร์ต Type C นะครับ แล้วก็ส่วนของการใส่ TF card มีมาให้ด้วย สุดท้ายคือหมุด Reset สำหรับตัวอุปกรณ์นะฮะ วัสดุโดยรวมของเขาเนี่ยเป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับ น้ำหนักเบามากๆอยู่ที่ 473 กรัมเท่านั้น ตัวแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยอยู่ที่ 4,000 มิลลิแอมป์ด้วยกัน ระยะเวลาในการชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยระยะเวลาในการชาร์จอยู่ที่ 4.5 ถึง 5 ชั่วโมง ใช้งานได้สูงสุด 12 ชั่วโมงนะครับ ถัดมาคือส่วนของการใช้งานส่วนพิเศษทั้งหมดเดี๋ยวผมจะเจาะรายละเอียดให้ทุกคนได้ชมกันนะฮะ ส่วนแรกคือส่วนของการใช้งานโหมด LED นะครับ โดยการกดไปที่ power button 1 ที คือการเปิดปิดไฟ LED และเลือกลูกเล่นได้นะครับ มีมาให้ทั้งหมด 4 โหมดการใช้งานด้วยกัน ถัดมาคือส่วนของการใช้งาน Sound Pulse EQ คือการใช้งานส่วนของการ EQ ที่ทาง tronsmart ตั้งค่ามาให้นะครับ กด 1 ทีเพื่อใช้งานและกด 1 ทีเพื่อยกเลิกนะครับ ใช้งานง่ายมากๆ ถัดมาคือการเชื่อมต่อตัวลำโพง 2 เครื่อง Stereo Mode เนี่ยทำยังไงบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับคือการเปิดตัวลำโพงทั้ง 2 ตัวขึ้นมา ตรวจสอบให้แน่ใจนะครับว่าตัวลำโพงเปิดทั้ง 2 ตัวแล้วนะครับ ถ้าเกิดมีลำโพงของ tronsmart 2 ตัวเนี่ยเปิดให้พร้อมทั้ง 2 ตัวเลย ถัดไปกดปุ่ม Bluetooth Button นะครับของตัวลำโพงตัวใดตัวหนึ่งค้างไว้ 3 วินาที เพื่อเข้าสู่โหมดจับคู่สเตอริโอนะฮะ เมื่อไฟแสดงสถานะของบลูทูธของตัวลำโพง host เนี่ยนะครับกระพริบอย่างรวดเร็ว ในขณะที่ตัวลำโพงรองเนี่ยเปิดอยู่นะครับ หากจับคู่สำเร็จเนี่ยนะครับไฟแสดงสถานะของตัวลำโพง host เนี่ยจะติดค้าง ในขณะที่ตัวลำโพงรองเนี่ยนะครับจะดับลง ถัดมาค้นหาและคลิก tronsmart t7 lite เพื่อเชื่อมต่อ เพียงเท่านี้ก็สามารถใช้งานรูปแบบของ Dual Mode Stereo ได้แล้วนะครับ ส่วนของการรีเซ็ตกันบ้างนะครับสำหรับการรีเซ็ตตัวระบบเนี่ยนะครับเพื่อคืนค่าโรงงานทำยังไงบ้าง กดปุ่ม Bluetooth Button ค้างไว้ 8 วินาทีนะครับเป็นการรีเซ็ตเพื่อกลับค่าโรงงานทั้งหมด ซึ่งง่ายมากๆนะไม่ได้ยากเลยนะครับถัดมาเราลองไปฟังเสียงของตัวลำโพงกันบ้างนะครับว่าลักษณะเสียงของเขาจะเป็นยังไงนะฮะ
The world is changing. Truth is vanishing. War is coming.
It's been a long time, friend. You've no idea the power I represent. It knows your story.
นี่คือส่วนของการ test ไมโครโฟนของตัว tronsmart นะครับ นี่คือผม built in ผ่านตัวไมโครโฟนของตัวลำโพงเลยให้ทุกคนได้ฟังกันเพราะเขา built in ไมโครโฟนมาให้ด้วย นี่คือเสียงของเขาผมพูดเบาๆเนี่ยทุกคนได้ยินกันชัดเจนไหมครับ เชื่อมต่อผ่านโทรศัพท์ให้ทุกคนได้ฟังกันเลยนะครับ นี่คือเสียงของเขาจริงๆเอามาใกล้ๆแบบนี้ให้ทุกคนได้ฟังกัน ถ้าเกิดเอาไว้ไกลๆเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่คือกรณีที่ผมวางไว้ไกลๆแล้วกันผมวางไว้ประมาณนี้ นี่คือเสียงของเขา ลักษณะเสียงประมาณนี้ทุกคนประทับใจไหมลองตัดสินใจกันดู ราคาของลำโพงตัวนี้อยู่ที่ 1,390 บาทนะครับ เป็นราคาแบบหลักพันต้นๆจริงๆ แล้วคุณภาพที่เขาให้มาเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ธรรมดาว่าสามารถเชื่อมต่อลำโพงแบบ 2 ตัวได้ เป็นลำโพงขนาดพกพาที่สามารถใช้งานได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ พกไปไหนมาไหนได้สะดวกแน่นอน มีไฟมาให้ด้วยรวมทั้งปรับตัวลำโพงผ่านตัวแอปได้ด้วยคุ้มขนาดนี้ ถ้าไม่สนใจก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับสำหรับราคาหลักพันต้นๆแบบนี้นะฮะสำหรับใครที่สนใจสามารถสั่งซื้อกันได้นะครับ ลิงก์ทุกอย่างผมแปะให้ในส่วนของใต้คลิปหมดแล้วพร้อมราคาสั่งซื้อกันเยอะๆ สุดท้ายอย่าลืมนะครับกด subscribe ผมด้วย ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ